แสงแดดอ่อนๆของแคลิฟอร์เนียส่องผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาต้องใบหน้าของอีเลนวัย 65 ปีเธอจิบกาแฟดำช้าๆปล่อยให้อากาศยามเช้าพัดผ่านระเบียงเล็กๆของอพาร์ตเมนต์เธออยู่คนเดียวมาตลอด 40 ปีที่ผ่านมาเหมือนนอกับภาพยนตร์เก่าๆที่ฉายซ้ำไปซ้ำมาในหัวความทรงจำเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ชื่อมาร์กยังคงชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่สตูดิโอออกแบบเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองชายทะเลที่เงียบสงบฉันเป็นนักออกแบบกราฟิกที่นั่นส่วนมาร์กเป็นลูกค้าคนสำคัญเขาสูงโปร่งผมสีน้ำตาลเข้มดวงตาสีฟ้าคมกริบและมีเสน่ห์เหลือล้นครั้งแรกที่เราพบกันฉันไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าความสัมพันธ์แบบมืออาชีพฉันรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วและฉันก็พอใจกับชีวิตโสดของตัวเองเราคุยกันเรื่องงานออกแบบโปสเตอร์โบรชัวร์เขาเป็นคนมีรสนิยมดีให้ความเห็นที่เฉียบคม และมักจะชมเชยผลงานของฉันเสมอบางครั้งเขาก็เล่าเรื่องครอบครัวให้ฟังภรรยาที่น่ารักลูกสาวตัวน้อยที่กำลังหัดพูดทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีจนกระทั่งคืนนั้นฝนตกหนักฟ้าร้องคำรามน่ากลัวเสียงเคาะประตูทำฉันสะดุ้งฉันมองผ่านตาแมวเห็นมักยืนอยู่หน้าประตูท่าทางร้อนรนฉันเปิดประตูเขาก้าวเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารหนาๆขอโทษนะครับอีเลนที่มากวนดึกๆแบบนี้แต่ผมมีงานด่วนที่ต้องให้คุณช่วย เขายื่นแฟ้มเอกสารให้ฉันลูกค้าต้องการงานพรุ่งนี้เช้าผมไม่รู้จะพึ่งใครแล้วนอกจากคุณฉันรับแฟ้มมาด้วยความงุนงงแต่ว่าดึกมากแล้วนะครับพรุ่งนี้เช้าฉันค่อยทำก็ได้นี่ เขาถอนหายใจไม่ได้ครับมันด่วนจริงๆผมต้องส่งงานให้ลูกค้าพรุ่งนี้เช้าตรู่ช่วยผมด้วยนะครับอีเลนฉันเห็นแววตาอ้อนวอนของเขาฉันรู้ว่าฉันควรจะปฏิเสธแต่สุดท้ายฉันก็ใจอ่อนก็ได้ค่ะฉันจะลองดู เราทำงานกันจนดึกเสียงฝนซ่าๆด้านนอกเสียงเพลงเบาๆจากวิทยุและความเงียบงันระหว่างเราสร้างบรรยากาศที่แปลกประหลาดฉันรู้สึกถึงความตึงเครียดบางอย่างมันไม่เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับนักออกแบบมันมีความรู้สึกบางอย่างที่มากกว่านั้นฉันพยายามไม่คิดแต่ก็ยากเหลือเกินเมื่อเราทำงานเสร็จเขาเดินเข้ามาใกล้ฉันดวงตาสีฟ้าของเขามองลึกเข้ามาในดวงตาของฉันขอบคุณมากนะครับอีเลนคุณช่วยผมไว้จริงๆเขาพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลก่อนจะโน้มตัวลงมาจูบฉันจูบที่อ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความปรารถนาฉันตกใจแต่ก็ไม่ได้ขัดขืนหัวใจของฉันเต้นแรงฉันรู้ว่าฉันกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางต้องห้าม นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ลับๆของเราความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความสุขความตื่นเต้นและความผิดบาปเราพบกันในยามค่ำคืนที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆของฉันเสียงคลื่นกระทบฝั่งเสียงเพลงเบาๆและเสียงหัวเราะของเรา กลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือนเช้าวันต่อมาฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกผิดชอบชั่วนออิงแอดมีภาพของอาม่ากับภรรยาและลูกสาวผุดขึ้นมาในหัวฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิดต่อตัวเองผิดต่อครอบครัวของเขาแต่ในขณะเดียวกันฉันก็ไม่อาจปฏิเสธอิงดีในความรู้สึกที่ฉันมีต่อเขาได้มันเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนยากที่จะอธิบาย มาร์คโทรหาฉันในวันนั้นเสียงของเขายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม สบายดีไหมครับอีเลนเขาถามฉันลังเลก่อนจะตอบค่ะสบายดี ผมคิดถึงคุณ เขาพูดคำพูดสั้นๆนั้นทำให้หัวใจของฉันเต้นแรงฉันรู้ว่าฉันก็คิดถึงเขาเช่นกัน แล้วเจอกันนะครับ เขาพูดก่อนจะวางสายฉันวางโทรศัพท์ลงหัวใจยังคงเต้นไม่เป็นจังหวะฉันรู้ว่าฉันกำลังตกหลุมรักเขาและฉันก็รู้ว่ามันอันตราย เราแอบพบกันทุกค่ำคืนบางครั้งที่อพาร์ตเมนต์ของฉันบางครั้งที่ชายหาดบางครั้งที่โรงแรมเล็กๆนอกเมืองทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกันฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเขามอบความรักความอบอุ่นและความเข้าใจให้ฉันสิ่งที่ฉันไม่เคยได้รับจากใครเขามักจะนำดอกไม้ช็อกโกแลตหรือของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้ฉันเสมอเขาจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับฉันได้สิ่งที่ฉันชอบสิ่งที่ฉันไม่ชอบ เขาทำให้ฉันรู้สึกพิเศษรู้สึกเป็นที่รักแม้ว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นความลับแม้ว่า เราจะไม่มีอนาคตร่วมกัน ฉันพยายามไม่คิดถึงอนาคตฉันพยายามอยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับทุกวินาทีที่ได้อยู่กับเขาแต่บางครั้งความจริงก็โผล่ขึ้นมาหลอกหลอนฉันฉันรู้ว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่ยั่งยืนฉันรู้ว่าสักวันหนึ่งมันต้องจบลงและฉันก็กลัวกลัววันที่ฉัน ต้องเสียเขาไป2 ปีผ่านไปความสัมพันธ์ของเรายังคงหวานชื่นฉันตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่ขึ้นใกล้ชายหาดมีระเบียงที่มองเห็นวิวทะเลที่สวยงามฉันอยากสร้างพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ที่เป็นของเราแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ความฝันมากชอบอพาร์ตเมนต์ใหม่ของฉันมากเขาบอกว่ามันโรแมนติกเหมาะสำหรับการใช้เวลาอยู่ด้วยกันเรามักจะนั่งคุยกันที่ระเบียงจิบไวน์มองพระอาทิตย์ตกดินมันเป็นช่วงเวลาที่สวยงาม ช่วงเวลาที่ฉันอยากให้มันหยุดไว้ตรงนั้นตลอดไปแต่แล้วสิ่งที่ฉันกลัวก็เริ่มเกิดขึ้นมากเริ่มมาหาฉันน้อยลงเขาอ้างว่างานยุ่งมีปัญหาที่บ้านฉันพยายามเข้าใจแต่ก็อดน้อยใจไม่ได้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกทอดทิ้งความหวั่นไหวความไม่มั่นคงเริ่มกัดกินหัวใจของฉัน ความเงียบงันระหว่างเรายาวนานขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกันบทสนทนาที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน กลายเป็นการพูดคุยเรื่องทั่วไปที่ไร้ความหมายฉันพยายามถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็มักจะเลี่ยงที่จะตอบหรือไม่ก็บอกว่าไม่มีอะไรฉันรู้ว่าเขากำลังปิดบังงอบางอย่างแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะเซ้าซี้ฉันกลัวที่จะได้ยินคำตอบที่ฉันไม่อยากได้ยิน คืนหนึ่งขณะที่เรานั่งอยู่ด้วยกันที่ระเบียงมองดูแสงจันทร์ส่องกระทบผิวน้ำทะเลฉันตัดสินใจถามเขาตรงๆมาร์คคุณมีอะไรจะบอกฉันไหมเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจ อีเลนผมว่าเราควรจะหยุดหัวใจของฉันแทบหยุดเต้นฉันรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงแต่ฉันก็ไม่เคยเตรียมใจที่จะรับมือกับมันทำไมคะฉันถามเสียงสั่นเครือ ผมรู้สึกผิดต่อภรรยาผิดต่อลูกผมทนแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเขาพูดน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดฉันมองหน้าเขาน้ำตาเริ่มเอ่อคลอแล้วฉันล่ะคุณไม่รู้สึกผิดต่อฉันบ้างเหรอฉันถามเขาหลบตาฉันผมขอโทษอีเลนผมรู้ว่าผมทำผิดต่อคุณ แต่ผมเลือกครอบครัวของผมคำพูดของเขาเหมือนมีดกรีดลงกลางหัวใจของฉันฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรจากเขาฉันรู้ว่าฉันเป็นแค่ผู้หญิงงอคนอื่นแต่ฉันก็อดเจ็บปวดไม่ได้ฉันรักเขามากและฉันก็รู้ว่าเขาเคยรักฉันแต่สุดท้ายความรักของเราก็พ่ายแพ้ต่อความถูกต้องต่อความรับผิดชอบต่อครอบครัว หลังจากคืนนั้นมาร์คก็หายไปจากชีวิตของฉันเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านไม่มีแม้แต่คำร่ำลา ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้อธิบายฉันพยายามติดต่อเขาแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงสู่หุบเหวแห่งความสิ้นหวังฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจะอยู่ต่อไปอย่างไรโลกทั้งใบของฉันพังทลายลง ฉันใช้เวลาหลายเดือนโอนในการเยียวยาตัวเองฉันร้องไห้ฉันเสียใจฉันโกรธฉันโทษตัวเองฉันโทษเขาฉันโทษโชคชะตาฉันพยายามหาคำตอบว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมความรักที่สวยงามต้องจบลงด้วยความเจ็บปวดฉันพยายามหาทางออกแต่ก็ไม่เจอฉันรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในวังวนของความทุกข์ไม่สามารถหลุดพ้นได้ ในที่สุดฉันตัดสินใจย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์นั้นฉันย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่น เริ่มต้นชีวิตใหม่ฉันพยายามลืมเรื่องราวทั้งหมดลืมมาร์คลืมความรักที่เราเคยมีร่วมกันฉันพยายามแต่ก็ไม่สำเร็จความทรงจำเกี่ยวกับเขายังคงฝังแน่นอยู่ในใจของฉัน เหมือนรอยสักที่ไม่อาจลบเลือน หลายปีผ่านไปฉันเริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่ได้ฉันทำงานฉันมีเพื่อนใหม่ ฉันพยายามมีความสุขกับสิ่งต่างๆรอบตัวแต่ลึกๆในใจฉันยังคงคิดถึงมาร์คฉันยังคงสงสัยว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างเขาสบายดีไหมเขามีความสุขกับครอบครัวของเขาไหมฉันอยากรู้แต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะติดต่อเขาฉันกลัวที่จะรื้อฟื้นความทรงจำที่เจ็บปวดกลัวที่จะทำร้ายตัวเองอีกครั้ง30 ปีผ่านไปฉันอายุ 65 ปีฉันเกษียณจากงานใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในบ้าน หลังเล็กๆริมทะเลฉันมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นมีเวลาคิดทบทวนเรื่องราวในอดีตความทรงจำเกี่ยวกับมาร์กยังคงชัดเจนเหมือนกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานฉันยังคงจำรอยยิ้มของเขาเสียงหัวเราะของเขาสัมผัสของเขาได้อย่างแม่นยำฉันยังคงรู้สึกถึงความอบอุ่นความรักและความเจ็บปวดที่เขาเคยมอบให้ฉัน ฉันเริ่มยอมรับความจริงที่ว่าฉันคงไม่มีวันลืมเขาได้ฉันคงต้องอยู่กับความทรงจำนี้ไปตลอดชีวิตมันเป็นส่วนหนึ่งของฉันส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตที่หล่อหลอมให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ฉันไม่เสียใจที่เคยรักเขาแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่ผิดความรักที่ไม่มีวันสมหวังแต่ฉันก็ได้เรียนรู้ได้เติบโตได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นจากความรักครั้งนี้ ฉันเริ่มเล่าเรื่องราวของฉันให้เพื่อนๆฟังในตอนแรกฉันรู้สึกอายรู้สึกผิดแต่เมื่อฉันได้เล่าฉันก็รู้สึกโล่งใจเหมือนได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่อัดอั้นมานานเพื่อนๆของฉันรับฟังเข้าใจและให้กำลังใจฉันพวกเขาบอกว่าฉันเข้มแข็งฉันกล้าหาญที่สามารถผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาได้และฉันก็ควรที่จะภูมิใจในตัวเองวันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังเดินเล่นอยู่ที่ชายหาด ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนม้านั่ง หันหลังให้ฉันเขาดูคุ้นๆฉันเดินเข้าไปใกล้หัวใจของฉันเต้นแรงฉันรู้ทันทีว่าเป็นเขามาร์คเขาดูแก่ลงผมของเขาเริ่มหงอกแต่ดวงตาสีฟ้าของเขายังคงคมกริบเหมือนเดิม ฉันหยุดยืนอยู่ข้างหลังเขาลังเลที่จะทักมาร์คฉันเรียกชื่อเขาเบาๆเขาหันกลับมาดวงตาของเขาเบิกกว้างเหมือนกับตกใจอีเลน เขาพูดชื่อฉันน้ำเสียงสั่นเครือเรามองหน้ากันความเงียบงันปกคลุมไปทั่วเหมือนกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ฉันเห็นแววตาแห่งความประหลาดใจความรู้สึกผิดและบางทีความคิดถึงในดวงตาของเขาฉันเดินเข้าไปใกล้เขานั่งลงข้างๆคุณสบายดีไหมฉันถามเขาพยักหน้าแล้วคุณล่ะเขาถามกลับฉันสบายดีฉันตอบฉันดีใจที่ได้เจอคุณเขาพูดน้ำเสียงเบาลงฉันก็เหมือนกันฉันตอบเรานั่งเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งมองดูคลื่นซัดเข้าหาฝั่งเหมือนกับเมื่อ40 ปีก่อนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยกเว้นเราสองคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความสุขและความทุกข์ผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิตผมขอโทษมาร์คพูดขึ้นทำลายความเงียบสำหรับทุกอย่างอีเลนมองเขาอย่างตั้งใจรอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนริมฝีปากไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันผ่านมานานแล้วผมมักจะคิดถึงคุณเขาสารภาพคิดถึงช่วงเวลาที่เราเคยมีร่วมกันฉันก็เหมือนกันค่ะอีเลนตอบน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่ผิด แต่ฉันก็ไม่เคยเสียใจที่ได้รักคุณ พวกเขานั่งคุยกันอยู่นานพูดคุยถึงเรื่องราวในอดีตถึงความทรงจำที่สวยงามและความเจ็บปวดที่พวกเขาเคยมีระวมกันมากเล่าให้ฟังว่าชีวิตหลังจากที่เขาจากอีเลนไปนั้นเป็นอย่างไรเขาอยู่กับภรรยาและลูกๆแต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วก็ยังคงกัดกินหัวใจของเขาเสมอเขาไม่เคยลืมอีเลนไม่เคยลืมความรักที่เขามีต่อเธอผมรู้ว่าผมทำผิดต่อคุณมาร์คพูดด้วยน้ำเสียงสำนึกผิดผมเห็นแก่ตัวเอง ผมทำร้ายคุณ อีเลนจับมือเขาไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเข้าใจเธอพูดด้วยความจริงใจฉันให้อภัยคุณการได้พบกันอีกครั้งในครั้งนี้เหมือนเป็นการเยียวยาบาดแผลในใจของทั้งคู่มันเป็นการปิดฉากก่อความรักที่ไม่สมหวังแต่ก็เป็นการเริ่มต้นของมิตรภาพความเข้าใจและการให้อภัย หลังจากวันนั้นอีเลนและมาร์กยังคงติดต่อกันพวกเขาไม่ได้กลับไปเป็นคนรักแต่พวกเขากลายเป็นเพื่อนเป็นคนที่คอยรับฟังคอยให้กำลังใจกันและกัน พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับอดีตเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงและเรียนรู้ที่จะเดินหน้าต่อไปอีเลนใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุขเธอเดินทางท่องเที่ยวเขียนหนังสือ และใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆเธอไม่เคยลืมมาร์คแต่ความทรงจำเกี่ยวกับเขาก็ไม่ได้ทำให้เธอเจ็บปวดอีกต่อไปมันกลายเป็นความทรงจำที่สวยงามความทรงจำที่เธอเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจ ในวันที่อีเลนจากโลกนี้ไปเธอจากไปอย่างสงบบนเตียงในบ้านริมทะเลของเธอมีรูปถ่ายของเธอและมาร์ควางอยู่ข้างเตียงเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความรักที่ไม่สมหวังแต่ก็เป็นความรักที่สวยงามความรักที่ไม่มีวันตาย ชีวิตของอีเลนหลังจากพบกับมาร์คอีกครั้งเหมือนได้รับการเติมเต็มเธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาวแต่เป็นมิตรภาพที่อบอุ่นและเข้าใจกันลึกซึ้ง อีเลนเริ่มเขียนบันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของเธอเธอเขียนถึงความรู้สึกความทรงจำและบทเรียนที่เธอได้รับจากประสบการณ์ครั้งนี้เธอเขียนด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งความสุขความเศร้าความเจ็บปวดและความเข้าใจการเขียนบันทึกช่วยให้เธอระบายความรู้สึกและเยียวยาบาดแผลในใจมันเหมือนเป็นการเดินทางย้อนกลับไปสู่อดีตเพื่อทำความเข้าใจกับตัวเองและกับความรักที่เธอเคยมี บ้านริมทะเลของอีเลนกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำเธอตกแต่งบ้านด้วยภาพถ่ายของเธอและมาร์ค ในช่วงเวลาที่มีความสุขเขามีภาพของพวกเขานั่งคุยกันที่ระเบียงมีภาพของพวกเขาเดินเล่นริมชายหาดมีภาพของพวกเขายืนโอบกอดกันใต้แสงจันทร์ภาพเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักที่สวยงามแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆในชีวิต มาร์คยังคงแวะมาเยี่ยมอีเลนเป็นประจำพวกเขาใช้เวลาด้วยกันพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตบางครั้งพวกเขาก็นั่งเงียบๆมองดูทะเลด้วยกันความเงียบงันระหว่างพวกเขาไม่ใช่ความอึดอัดแต่เป็นความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูดพวกเขารู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้กันเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ในช่วงฤดูร้อนอีเลนและมาร์คมักจะไปเที่ยวทะเลด้วยกันพวกเขานั่งเรือตกปลาและดำน้ำดูปะการัง พวกเขาสนุกสนานหัวเราะและมีความสุขเหมือนกับคู่รักทั่วไปแต่ลึกๆในใจพวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่ใช่ความรักแต่มันคือมิตรภาพที่ลึกซึ้งมิตรภาพที่เกิดจากความรักที่ไม่สมหวัง ในช่วงฤดูหนาวอีเลนและมาร์คมักจะนั่งผิงไฟอ่านหนังสือและฟังเพลงด้วยกันบ้านของอีเลนอบอุ่นเต็มไปด้วยความรักและความสงบสุขมันเป็นสถานที่ที่พวกเขารู้สึกปลอดภัยรู้สึกผ่อนคลาย และรู้สึกเป็นตัวเองวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วอีเลนเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเธอเธอเริ่มอ่อนแอลงสุขภาพของเธอเริ่มทรุดโทรมมาร์คคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิดเขาพาเธอไปหาหมอซื้อยาและทำอาหารให้เธอกินเขาอยู่เคียงข้างเธอในทุกช่วงเวลาที่ยากลำบาก อีเลนรู้ว่าเวลาของเธอบนโลกใบนี้เหลือน้อยลงทุกทีเธอเริ่ม เตรียมตัวสำหรับการจากลาเธอเขียนจดหมายถึงเพื่อนๆถึงครอบครัวและถึงมาร์ค เธอเขียนถึงความรู้สึกความทรงจำและความรักที่เธอมีต่อพวกเขาเธอเขียนด้วยความรู้สึกที่สงบ และยอมรับในโชคชะตาในวันที่อีเลนจากไปมาร์ค นั่งอยู่ข้างเตียงของเธอจับมือเธอไว้แน่นเขาอ่านจดหมายที่เธอเขียนถึงเขาน้ำตาไหลอาบแก้มเขาเสียใจที่ต้องเสียเธอไปแต่เขาก็ดีใจที่ได้รู้จักเธอได้รักเธอและได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ จดหมายที่อีเลนเขียนถึงมาร์คเต็มไปด้วยความรักความขอบคุณ และความทรงจำที่สวยงามเธอเขียนถึงครั้งแรกที่พวกเขาพบกัน ที่สตูดิโอออกแบบเล็กๆแห่งนั้นเธอเขียนถึงความประทับใจแรกที่มีต่อเขาชายหนุ่มรูปงามที่มีเสน่ห์เหลือล้นเธอเขียนถึงค่ำคืนที่ฝนตกหนักคืนที่เขาปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูบ้านของเธอพร้อมกับแฟ้มเอกสารหนาๆและรอยยิ้มอบอุ่น อีเลนเขียนถึงความสัมพันธ์ลับๆของพวกเขาถึงช่วงเวลาที่แสนหวานที่พวกเขาใช้เวลาร่วมกันถึงเสียงหัวเราะเสียงเพลง และความเงียบงันที่อบอุ่นหัวใจเธอเขียนถึงความรู้สึกผิดความสับสนและความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญเมื่อความสัมพันธ์ของพวกเขาต้องจบลงเธอเขียนถึงการจากลาที่ไม่มีคำร่ำลาถึงความพยายามที่จะลืมเขาแต่ก็ไม่เคยสำเร็จมาร์คัสอีเลนเขียนฉันรู้ว่าความรักของเราเป็นความรักต้องห้ามเป็นความรักที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่ฉันก็ไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักคุณคุณคือความรักครั้งสำคัญในชีวิตของฉัน คุณสอนให้ฉันรู้จักความรักความอบอุ่น และความเข้าใจคุณทำให้ฉันรู้สึกพิเศษ รู้สึกเป็นที่รัก และรู้สึกมีค่าแม้ว่า เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ความทรงจำเกี่ยวกับคุณจะอยู่กับฉันตลอดไป อีเลนเขียนถึงการพบกันอีกครั้งที่ชายหาดการพบกัน ที่เหมือนปาฏิหาริย์เธอเขียน ถึงความรู้สึกโล่งใจความสุข และความสงบที่เธอได้รับจากการได้พูดคุยกับเขาอีกครั้งเธอเขียนถึงมิตรภาพที่งดงามที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา มิตรภาพที่เกิดจากความรักที่ไม่สมหวัง ขอบคุณนะคะมาร์คอีเลนเขียนขอบคุณที่คุณเข้ามาในชีวิตของฉันขอบคุณสำหรับความรักความทรงจำและบทเรียนที่คุณมอบให้ฉันจะไม่มีวันลืมคุณ หลังจากที่อีเลนจากไปมาร์คเก็บจดหมายของเธอไว้ในกล่องใบเล็กๆ พร้อมกับรูปถ่ายของพวกเขาเขามักจะหยิบออกมาอ่านและมองดูรูปถ่ายเพื่อระลึกถึงเธอถึงความรักที่พวกเขาเคยมีร่วมกันความรักที่แม้จะไม่สมหวัง แต่ก็สวยงามและไม่มีวันตาย มาร์คใช้ชีวิตต่อไปด้วยความทรงจำเกี่ยวกับอีเลนเขาดูแลครอบครัวของเขาอย่างดีและพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต และพยายามที่จะไม่ทำผิดซ้ำอีกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และพยายามทำให้ทุกวันเป็นวันที่ดีที่สุด เรื่องราวของอีเลนและมาร์คเป็นเรื่องราวความรักที่ซับซ้อน เป็นเรื่องราวของความรักที่ผิดความรักที่เจ็บปวด แต่ก็เป็นเรื่องราวของความรักที่สวยงามความรักที่สอน ให้เรารู้จักการให้อภัย การยอมรับและการก้าวเดินต่อไปมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ว่าความรักจะไม่สมหวังแต่ความรักก็ยัดสังคมงดงาม และสามารถสร้างความทรงจำที่ล้ำค่าให้กับเราได้ หลายปีต่อมามาร์คในวัยชรานั่งอยู่บนเก้าอี้โยกที่ระเบียงบ้านมองดู พระอาทิตย์ตกดินที่ขอบฟ้าภาพของอีเลนผุดขึ้นมาในความทรงจำเขายิ้มอย่างเศร้าสร้อย คิดถึงช่วงเวลาที่พวกเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่แสนมีค่า เขาหยิบกล่องใบเล็กๆ ที่เก็บจดหมาย และรูปถ่ายของอีเลนออกมาเปิดอ่านจดหมายของเธออีกครั้งคำพูดของเธอที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และการให้อภัยทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจเขารู้สึกขอบคุณที่ได้รู้จักเธอได้รักเธอและได้เรียนรู้จากเธอ มาร์คหลับตาลงนึกถึงวันที่เขาพบกับอีเลนครั้งแรกที่สตูดิโอออกแบบเล็กๆ แห่งนั้น เธอเป็นหญิงสาวที่สดใสร่าเริง และมีความสามารถเขาหลงใหลในความงาม และความเฉลียวฉลาดของเธอแต่เขาก็รู้ดีว่าเขาไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะเขามีครอบครัวแล้ว ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นอย่างไม่ตั้งใจ และจบลงด้วยความเจ็บปวดแต่มันก็ทำให้เขารู้สึกถึงความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่ต้องการครอบครอง ความรักที่ยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็นมาร์คมองดูรูปถ่ายของอีเลนรูปที่พวกเขาถ่ายด้วยกันที่ชายหาดเธอยิ้มอย่างมีความสุขดวงตาของเธอเป็นประกายเขายิ้มตามรู้สึกขอบคุณ ที่ได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาจะไม่มีวันลืม เขานึกถึงจดหมายฉบับสุดท้ายที่อีเลนเขียนถึงเขาจดหมายที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและการให้อภัย เธอเขียนว่าเธอไม่เคยเสียใจที่ได้รักเขา และเธอให้อภัยเขาสำหรับทุกสิ่งคำพูดของเธอทำให้เขาไม่สงบและปล่อยวาง มาร์คปิดกล่องใบเล็กๆวางมันลงบนโต๊ะข้างๆเขาลุกขึ้นยืนเดินไปที่ขอบระเบียงมองดูทะเลที่กว้างใหญ่รู้สึกถึงสายลมเย็นๆพัดผ่านเขารู้สึกสงบและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นความรักของเขาและอีเลนอาจจะไม่สมหวังแต่มันก็เป็นความรักที่สวยงามความรักที่เขาจะเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไป ในวาระสุดท้ายของชีวิตมาร์กจากไปอย่างสงบท่ามกลางความรักของครอบครัว และความทรงจำที่สวยงามเกี่ยวกับอีเลนความรักที่ไม่สมหวังแต่ก็เป็นความรักที่ไม่มีวันตาย หลังจากมาร์กจากไปลูกๆของเขาได้พบกล่องใบเล็กๆ ที่บรรจุจดหมาย และรูปถ่ายของอีเลนพวกเขาไม่เคยรู้เรื่องราวความรักของพ่อมาก่อนการค้นพบครั้งนี้ทำให้พวกเขาได้รู้จักพ่อของพวกเขาในอีกมุมหนึ่งมุมที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาอ่านจดหมายของอีเลนด้วยความสนใจและจดหมายที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และการให้อภัยทำให้พวกเขารู้สึกถึงความรักที่ลึกซึ้งระหว่างพ่อและอีเลนความรักที่แม้จะไม่สมหวังแต่ก็สวยงาม และทรงพลัง ลูกๆของมาร์คเริ่มเข้าใจพ่อมากขึ้น เข้าใจความรู้สึกผิดความเจ็บปวด และความรักที่พ่อเก็บซ่อนไว้ภายในใจพวกเขาเรียนรู้ว่าความรักไม่ได้มีเพียงด้านเดียว และความรักที่แท้จริงคือการยอมรับ และให้อภัย พวกเขาตัดสินใจตามหาญาติของอีเลน เพื่อมอบกล่องใบเล็กๆ นี้ให้พวกเขาหวังว่าเรื่องราวความรักของพ่อและอีเลนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ให้รู้จักความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่ต้องการครอบครองความรักที่ยอมรับ และให้อภัย หลังจากการค้นหาอย่างยาวนานพวกเขาก็พบกับหลานสาวของอีเลนหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าลิลลี่ลิลลี่รับกล่องใบเล็กๆนั้นด้วยความสัก เธอไม่เคยรู้จักอีเลนมาก่อนแต่เธอก็รู้สึกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่อีเลนมีต่อคุณปู่ของเธอ ลิลลี่อ่านจดหมาย และดูรูปถ่ายของอีเลนและมาร์คเธอรู้สึกประทับใจในความรักที่สวยงาม และบริสุทธิ์ของพวกเขาเธอรู้สึกขอบคุณที่ได้รู้จักเรื่องราวความรักนี้ และเธอสัญญากับตัวเองว่าจะเก็บรักษาเรื่องราวนี้ไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักที่แท้จริง ลิลลี่นำเรื่องราวความรักของอีเลนและมาร์คไปเขียนเป็นหนังสือที่เล่าถึงความรักที่ไม่สมหวังแต่ก็สวยงาม และทรงพลังหนังสือที่สอนให้เรารู้จักการให้อภัย การยอมรับและการก้าวเดินต่อไปหนังสือที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เรื่องราวความรักของอีเลนและมาร์คจึงกลายเป็นตำนานความรักที่ถูกเล่าขานต่อๆกัน ไปเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักที่แท้จริงคือการยอมรับการให้อภัย และการปล่อยวาง หนังสือของลิลลี่ได้รับความนิยมอย่างมากผู้คนต่างประทับใจ ในเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนแต่สวยงามของอีเลนและมาร์คหนังสือเล่มนี้สอนให้พวกเขารู้จักคุณค่าของความรักความมองเข้าใจ และการให้อภัยมันทำให้พวกเขาตระหนักว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการครอบครองแต่อยู่ที่การยอมรับและปล่อยวาง หลายคนติดต่อลิลลี่เพื่อแบ่งปันเรื่องราวความรักของตัวเอง บางคนเคยผ่านประสบการณ์ความรักที่คล้ายคลึงกับอีเลนและมาร์คบางคนกำลังเผชิญกับความสัมพันธ์ ที่ยากลำบากการแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ช่วยให้พวกเขารู้สึกเข้าใจ และไม่โดดเดี่ยวพวกเขาเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงอและก้าวเดินต่อไป ลิลลี่จัดตั้งกลุ่มสนับสนุนสำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับความสัมพันธ์ที่ยากลำบากกลุ่มนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการแบ่งปันเรื่องราวรับฟังและให้กำลังใจกัน ลิลลี่ใช้เรื่องราวของอีเลนและมาร์คเป็นแรงบันดาลใจสอนให้สมาชิกในกลุ่มรู้จักคุณค่าของการให้อภัย และการยอมรับกลุ่มสนับสนุนนี้เติบโตอย่างรวดเร็วมีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเข้าร่วมพวกเขาต่างได้รับกำลังใจ และแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของอีเลนและมาร์คพวกเขาเรียนรู้ที่จะรักตัวเองยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นและก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็ง ลิลลี่รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้สานต่อเรื่องราวความรักของอีเลนและมาร์คเธอเชื่อว่าความรักของพวกเขาจะยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกมากมาย และจะถูกเล่าขานต่อไปอีกนานเท่านาน หลายสิบปีผ่านไปเรื่องราวของอีเลนและมาร์คยังคงเป็นที่จดจำมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่แท้จริงความรักที่ไม่ต้องการครอบครองความรักที่ยอมรับและให้อภัยความรักที่ไม่มีวันตาย และในทุกๆ ครั้งที่พระอาทิตย์ตกดินผู้คนจะนึกถึงเรื่องราวความรักของอีเลนและมาร์คความรักที่สวยงามความรักที่ไม่มีวันลืม หลายปีหลังจากที่อีเลนจากโลกนี้ไปมาร์คยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านริมทะเลหลังเดิมเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือเขียนบันทึก และนั่งมองทะเลความทรงจำเกี่ยวกับอีเลนยังคงชัดเจนในใจเขาเสมอเหมือนกับว่าเธอยังคงอยู่เคียงข้างเขา วันหนึ่งขณะที่มาร์คกำลังจัดห้องเก็บของเขาพบกล่องใบหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนภายในกล่องมีสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งปกสมุดมีรอยขาดเล็กน้อยแต่ตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคยยังคงอ่านได้ชัดเจนบันทึกของอีเลน มาร์คเปิดสมุดบันทึกด้วยมือที่สั่นเทาเขาเริ่มอ่านบันทึกของอีเลนบันทึกที่เธอเขียนถึงความรู้สึกความทรงจำและความฝันของเธอบันทึกที่เธอไม่เคยเปิดเผยให้ใครรู้แม้แต่กับตัวเขาเอง ในบันทึกอีเลนเขียนถึงความฝันของเธอความฝันที่จะได้เป็นนักเขียนความฝัน ที่จะได้เดินทางรอบโลกความฝันที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่เธอรัก เธอเขียนถึงความรู้สึกผิดความสับสนและความกลัวที่เธอต้องเผชิญในชีวิตเธอเขียนถึงความหวังความฝันและความรักที่ทำให้เธอก้าวเดินต่อไปมาร์คอ่านบันทึกของอีเลนด้วยความสักเขารู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดกับเธออีกครั้ง ได้เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเธอมากขึ้น เขาได้รู้ว่าแม้ว่าความรักของพวกเขาจะไม่สมหวังแต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของความฝันของเธอในบันทึกอีเลนเขียนถึงมาร์คถึงความรักความอบอุ่นและความเข้าใจที่เขามอบให้เธอเขียนว่าแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เขาก็เป็นความรักที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอและเธอจะไม่มีวันลืมเขา มาร์คอ่านบันทึกจบด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอเขารู้สึกขอบคุณอีเลนที่ทำให้เขารู้ว่า ความรักที่แท้จริงคือการยอมรับการให้อภัยและการปล่อยวางความรักที่ไม่ต้องการครอบครองแต่ต้องการเห็นคนที่เรารักมีความสุขมาร์คเก็บสมุดบันทึกไว้ในกล่องแล้วนำไปวางไว้ข้างเตียงเขาจะเก็บมันไว้เป็นอย่างดีเพื่อระลึกถึงอีเลนถึงความรักที่สวยงามความรักที่ไม่มีวันตาย และทุกครั้งที่เขามองดูทะเลเขาจะนึกถึงอีเลนถึงความรักที่พวกเขาเคยมีร่วมกันความรักที่แม้จะไม่สมหวัง แต่ก็เป็นความรักที่สวยงามและไม่มีวันลืมเลือน หลังจากที่ค้นพบบันทึกของอีเลนมาร์คเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้นเขาตระหนักว่าชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าที่จะจมอยู่กับความเศร้าเสียใจเขาเริ่มทำตามความฝันที่อีเลนเคยเขียนไว้ในบันทึกเขาเริ่มเขียนหนังสือที่เล่าเรื่องราวชีวิตของเขาเรื่องราวความรักของเขาและอีเลนและเรื่องราวที่เขาได้เรียนรู้จากชีวิต มาร์คเขียนหนังสือด้วยความรักความทรงจำและความหวังเขาเขียนถึงความสุขความเศร้าความผิดหวังและความสำเร็จ ในชีวิตเขาเขียนถึงความรักที่เขาได้รับจากครอบครัวจากเพื่อนๆและจากอีเลนเขาเขียนถึงบทเรียนที่เขาได้รับจากชีวิตบทเรียนที่สอนให้เขารู้จักคุณค่าของความรักความเมตตาและการให้อภัย หนังสือของมาร์คได้รับการตีพิมพ์และได้รับความนิยมอย่างมากผู้คนต่างประทับใจในเรื่องราวชีวิตของเขา เรื่องราวความรักที่ซับซ้อนแต่สวยงามของเขาและอีเลน และเรื่องราวที่เขาได้เรียนรู้จากชีวิต หนังสือเล่มนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายให้พวกเขามองเห็นคุณค่าของชีวิต และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย มาร์คบริจาครายได้จากการขายหนังสือให้กับมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสเขาทำตามความฝันของอีเลนความฝันที่จะช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ในบั้นปลายชีวิตมาร์คใช้ชีวิตอย่างสงบสุข อยู่กับครอบครัว และเพื่อนๆ เขามีความสุขกับการได้แบ่งปันเรื่องราวชีวิตของเขา และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาสมบูรณ์และเขาพร้อมที่จะจากโลกนี้ไปอย่างสงบ ในวันที่มาร์คจากไปเขาจากไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขามีร่องรอยของความสุขความสงบ และความรักเขาทิ้งไว้เบื้องหลังเรื่องราวชีวิตที่ inspiring และความรักที่ไม่มีวันตาย ความรักที่เขาและอีเลนมีร่วมกันความรักที่สวยงาม และทรงพลังความรักที่จะอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไปเรื่องราวของอีเลนและมาร์คไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้หนังสือของลิลลี่และมาร์คได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย จนมีผู้กำกับภาพยนตร์ ชื่อดังสนใจนำเรื่องราวของพวกเขามาสร้างเป็นภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามผู้คนต่างหลั่งไหลเข้าไปชม และประทับใจในความรักที่ซับซ้อนแต่สวยงามของอีเลนและมาร์คภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลมากมาย และกลายเป็นภาพยนตร์คลาสสิกที่ผู้คนยังคงกล่าวถึง เพลงประกอบภาพยนตร์ที่แต่งขึ้น เพื่อบรรยายความรักของอีเลนและมาร์คก็โด่งดังไปทั่วโลกเนื้อเพลงที่กินใจทำนองที่ไพเราะ และเสียงร้องที่ทรงพลังทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความรักความคิดถึง และความทรงจำที่สวยงาม บ้านริมทะเลของอีเลนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาเยี่ยมชม เพื่อระลึกถึงความรักของอีเลนและมาร์คและสัมผัสบรรยากาศที่เงียบสงบ และโรแมนติกบ้านหลังนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีวันตาย เรื่องราวของอีเลนและมาร์คยังคงถูกเล่าขานต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้คนให้พวกเขารู้จักคุณค่าของความรักความเข้าใจและการให้อภัย และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักที่แท้จริงจะคงอยู่ตลอดไปแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม เรื่องราวของอีเลนและมาร์คยังคงส่งต่อแรงบันดาลใจไปยังคนรุ่น หลังลิลลี่หลานสาวของอีเลนได้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับอีเลน มูลนิธิแห่งนี้ ให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย และให้ที่พักพิงแก่ผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้ง หรือถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ ลิลลี่ทำงานอย่างหนักเพื่อให้มูลนิธิเติบโต และช่วยเหลือผู้หญิงได้มากขึ้น เธอต้องการให้ผู้หญิงทุกคนได้รับความรักความเคารพ และความยุติธรรมเธอต้องการให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว และมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเขาเสมอ มาร์คแม้จะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ความรักและความทรงจำของเขายังคงอยู่ลูกๆของเขาเล่าเรื่องราวของพ่อและอีเลนให้ลูกหลานฟังพวกเขาสอนให้ลูกหลานรู้จักคุณค่าของความรักความเข้าใจ และการให้อภัยพวกเขาสอนให้พวกเขารู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการยอมรับและปล่อยวาง เรื่องราวของอีเลนและมาร์กกลายเป็นตำนานเป็นบทเรียนและเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้คนมากมายมันสอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองแต่อยู่ที่การยอมรับการให้อภัยและการปล่อยวางความรักที่แท้จริงจะคงอยู่ตลอดไปแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตามและแม้ว่า เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกต่อไป